เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุ
โอ้เยี่ยม
ครับ
ขั้นปื้อคือเยี่ยมว่าถือดอกเลย
<laughs>
บอกตัวนี้แรงประจำตัวนี้ อันนี้เพิ่นบอกถือเรื่องเพิ่นยังบอกเพิ่นประกาศจอบบอกว่าเรื่องมันโค้งกับขั้นดอกเรื่องบ่โค้งกับขั้นมันหาปีดอกเรื่อง
ครับก็อาศัยพระเจ้าปู่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ
เดี๋ยวมาขอรอได้ค่ะเคยเลยนะ นางสมพรอาจกล้าครั้งที่หนึ่งโอ้ ปั่นระฆังมวยเลยครั้งที่สองไม่ลืม
ครับ
นางวันมือขานางมาริปริศนาสมปองทองคูณโรค่ำ พร้อมกับนางกัญญนัทลูกได้ วันกลับเมืองไทยแล้วจ้า ลูกขอขอบพระคุณองค์ปู่ตามากค่ะปู่ตาให้หาวันชื่อให้หนูด้วยคุณนายเรื่อง
ครับ
เห็นบอกอยากมาพ่อก็ให้มาตัว อยากมาอยากมือเงินค่าเครื่องบินอีกตัว แม่บอกอีนังกัญญนัท อยากมือค่าเครื่องบินจัดไปจัดเร็วจัดด่วน17 บาทกับพ่อเด้อ ค่าเครื่องบินค่าจากมาเนาะลูกเนาะให้มือโคกมือแรกมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะ17 บาทยืมค่าเครื่องบิน
ครับปู่
ค่าเครื่อง นางทองวัน มงคลมะไฟนางก๋วยเตี๋ยวสะสมสร้างบุญลูกชิ้น90 ลูกเหมือนเดิม นอทอช้าวินีวาปีสิริพร้อมกับมุกดาเคลื่อนค่ำร่วมขังมหาเจดีย์109 บาทเนาะมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ของเงาคือได้เพราะว่าหำคือ หำไม่ใช่ฉลาดเฉลียวก็หำเนาะ มันหัวจักจะแก่ใครหำกูหัน ใครหำมากัน น้องลืม
ครับปู่
มันคือหัวจักจางของเงาให้พ่อเบิ่งบ่เนาะ
ปู่ให้มัดจำกองยาวบนปลาหำดอกติปู่
ให้แล้วให้คลิปเกตอย่างไรลืม
ให้ 17มันสิได้มัด
ให้คลิปเกตอย่างไรลืม
มันสิได้มัดจำบ่ล่ะปู่
ออกแล้วลืม
ออกแล้ว
ลองกิน
<laughs>
อย่างนี้เข้าแล้วเว้ยเมื่อตะกี้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ออกอีกแล้วว่าลืม
<chuckles> ครับ
นางสาวเรวดีแขนคือเกิดไว้คือขอพรรันอหย่าง ขอพรวันเกิดล่วงหน้าบอก วันที่ของก่อพ่อ อ้าวนางเรวดีแขนคือขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินได้นองและขอให้ทองไหลมาขันอยากได้เค้กปูตาก็จัดให้เลย จัดให้ล่วงหน้าวันที่2ใช่ไหมพ่อให้วันที่1เลย เค้กของขวัญวันเกิดของนางสาวเรวดีแขนคือได้17 บาท17 บาทแล้วลูกเด้อ ให้ได้แค่นี้ละให้17กับพ่ออะไรเยอะไปเอาร้าย เอาเท่านี้ละเยี่ยมตามบุญเนาะ
ครับปู่
ตามบุญที่เฮาทำมา อันนี้นายวิรัชชาผลพร้อมครอบครัวมือครอบครัวน้ำเขาอยู่ติดตัว
คนละคน
ร่วมขังมหาเจดีย์
คนละคน
กับองค์ปู่บ่วิรัชชาผลคนละคน ว่ามันคนเดียวกับบักจอยว่าแม่นบ่
บ่ค่ะจอยคือกัน
มันถือทำงานเนาะ อันนี้ชาผล ว่ามันนายจอยวิรัตสืบสำราญอันนี้สารผลคุณอ่ะนั่นก็กูจับได้ถือเนาะ ค่ะเนาะ นอโช ชดาพรจารัตน์รวมเพชรต้นอย่างรวมถวายต้น100รวมบุญ100เนาะ นอโชสุรีโพนอโชสุธารัตน์ นางออนอนงเคมือขอคารวะองค์ปู่ตาหามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้คือปู่ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้ทุกคนนะลูกนะ มึงจะหกนะ
<chuckles>
นางก้านเพชรถือไว้ตาทองมือถือไว้คารวะองค์ปู่ที่ลงไว้ใช่หรือไม่คะทุนน้อยจ้า ถามว่าถือลงไว้ถือคือยังยัง เอาไปยังพอคือว่าถือ มันว่าออกตัวนั้นไหมลูก มันถือออกตัวไหนอีกพอให้คือว่าคลิปเกิดคลิปเกิดกันยังว่าคลิปแล้วก็เกิดอย่างนั้น คลิปเกิดอย่างนั้น โอ้ย นางการเพชรพิจารณาใหม่นะลูกนะคลิปเกิด
17
ไม่รู้เรื่อง นางกุมราวงศ์จะป่าร่วมบุญกับพ่อ1,290ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ให้อีนางกุมราวงศ์จะป่ามือโชคมือรับมือโชคมือมันมาเต้นไข่กองเงามาหนูมาไม่ได้ถ้าพ่อไม่ให้ถูกหวยงวดนี้ อีกพ่อเอาตายเนี่ยป้าป๋าหนูเอาตายแน่เพราะว่าพ่อไม่รู้ว่าหนูมาเต้นแรงเต้นกายอยู่ด้านหน้าเวที เพราะว่าปู่ตาจัดจำหน่าย แต่อีกปู่ตาไม่ให้งวดนี้หนูไม่มาจริงๆนะว่าใครที่รักกูว่าได้เรื่อง
ครับ
มักคู่พอจะเรื่อง
<chuckles>
เอาก็คือปะ ไม่เป็นไร พ่อจัดให้ ให้มาเลยปะวิญญาณกุวราปะพ่อจัดให้เต็มที่ปะ ถือว่า ลูกหลานเนาะ เคยมาช่วยการช่วยงานมาเฮ็ดให้หน้าเวทีสดชื่นแจ่มใสเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
พ่อจัดให้นางกุวราวงศ์จำปาให้ได้มารังวันที่หนึ่งจำไว้ให้ดี ให้มาวันที่เขาได้หูจักบอกอีนางกุวรา อีนางกุวราต้องมาวันที่19 19เข้าใจยัง19 เข้าใจยัง
มันสิทันบ่ล่ะมาวันที่19ทันบ่ล่ะปู่
19บ่
ครับ
ท่าน19
<laughs>
เนี่ยกูเบื่อบอกนี่ละ เอฟพีร่วมบุญมาทางช่องเก็บบอกเอเคแล้วรวยนาง ทุกกันย่าไฟวุฒพร้อมกับนางรจนาคำคุณนะมือโชคมือรับมือโชคมือไม้ถึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ
ครับ ครับ
โอ้คือหนักเถอะเนาะโอ้ยมือจะเหรียญครับพ่อแมงอยู่เพราะว่ามันเอาอีหยังมากว่าไม่เอาน้ำใช้เองมากค่ะที่มาใช้มือจะเหรียญอยู่ โอ้ยอีนางแตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพระค้าพร้อมกับองค์แม่ครูขอใส่ชมข้างบุญข้าวเก้า อีนางแตงโมท่านมากคลิปเก่ากับว่าคลิปเก่าเนาะยังเป็นข้าวเก่าอยู่เนาะ
ค่ะปู่
เอาอย่างนี้บ่มีหรือบ่จืบแตงโม
จ้าปู่
ขั้นบ่มีคือบ่ใช่คลิปเก่า
จ้าปู่ย่านปู่ว่าให้
บ่ว่าอีแหละขั้นใช้คลิปเก่าแต่ว่าขั้นใช้ข้าวเก่าพ่ออยากว่าอยู่นะ
จ้าปู่
ขั้นใช้คลิปเก่าได้อยู่เด้ออีนางแตงโม
จ้าปู่
มืออื่นจะใช้คลิปเก่าเด้อ
จ้าปู่
สาธุสาธุครับปู่
สาธุค่ะปู่
มือนี้ใช้ข้าวเก่าแล้วใช้แล้วก็ใช้เด้อเนาะ
จ้าปู่
จ้าปู่
เอาว่าเพิ่มขึ้นอีกแล้วบ่ใช้อีกจัก16 บาท
16 บาท
เอาว่าเพิ่มเข้าไป16 บาทมือนี้ละ ให้เขาใช้16บ่ทอนก็ได้แล้วเว้ย นะพวกมาร่ำรวยนะลูกนะ โอ้ย ไปเคยหยัง บอกว่า16กับ16
เก็บบักแอค่ะปู่
เนาะ เก็บบักเอ๋ขอกราบคารวะอีพ่อว่าฉันขอโชคขอรับขอโชคขอหมานำแม่
ครับ
จะให้เอฟคือพอได้สร้างบุญกับอีพ่อว่าฉันเนาะ
ครับ
เขียนบักเอ๋เขียนให้มันถูกแล้วนะ
ครับ
เขียนบักเอ๋แชร์แล้วรวย เขียนคำว่า19 19เท่านั้นแหละ19เท่านั้นแหละเขียนบักเอ๋จะไปเขียนงาน
ครับ ครับสาธุครับ
บักเอ๋ ตกลมตกขนม
ค่ะย่างค่ะปู่
มันจกหลอกก่อนไหมเอิ่ม
ครับปู่
แค่ไหนว่าเก่ารัว16เนาะเอิ่มเนาะ
ครับปู่
แค่เปลือกบอกแค่อื่นมากไม่
อือฮึ
อันนี้ขออีนางน้อยบอก
กองกันยาว
อีนางกันยาขอกราบคารวะขอสะสมสร้างบุญรถทูบพอล้างออกหรือยังพอล้างแล้วเด้อ ที่ล้างบ่ล้าง มันโดนแล้วดิ มิแต่คือบ่ล้างจ้าเธออยู่มึงจะพอบ่คือรถมัน มันบ่ล้างรถเหมือนเดิม
ครับปู่
ล้างเด้อ
เจ้าค่ะปู่
จะล้างได้ทั้งหน้าแล้วถ่ายมันล้างเด้อล้างมัน
เจ้าค่ะ
670
นี่เราได้บอกตลอดจะยืมขั้นบ่บอกบ่ล้างบ่จะพอบ่อยากนั่งรถบ่ล้างโอ้เสียอีบอกเสียอี ของแม่คู่กับบ่ล้างคือกันนะพ่อ เอาบ่ล้างมันกะ
ทะเบียนอะไรน้องเตย
คือกันเดิม เนาะ
8670
86
ของอยู่
ของอื่นนั่งการย่างมันต้องล้างนะ ขั้นบ่ล้างพอบ่คือเด็ดขาด
เจ้าค่ะ
ล่างทั้งท้ายแม่นบ่ปู่
ล้างบ่ขั้นละยืม แต่ว่าได้ยืมรากถ่ายมานั่ง
ครับปู่
ว่าจังคือล่ะเนาะ
เจ้าค่ะ
ครับ
จ้า
อันนี้ของอีนางนาคน้อยบอก อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเงินไหลนองทองไหลมานะเจริญเจริญใช้ของขางบุญไปไปมันจะหกไปพุ่ง
หมดแล้ว
ร่างให้มันเร็วเข้าใจยัง
เจ้าค่ะปู่
รถเอียกันเงาต้องร่างนะงวดนี้ต้องร่างให้ได้นะ
เจ้าค่ะปู่
บ่ร่างบ่ได้ลืม
ครับปู่
ต้องร่างให้ได้เนาะ
ครับ สาธุสาธุปู่
ถ้าอย่างนั้นจะไม่ได้เลยเข้าใจ
เจ้าค่ะ
ปูตากับบ่คือเด้อขั้นบ่ร่างรถนะเด้อ
ครับปู่ ครับ
ต้องร่างรถ
เจ้าค่ะปู่
ร่างให้มันสะอาดเด้อ
เจ้าค่ะ
เพราะว่ารถอีร่างกายเนี่ยเอารถถ่ายมันไม่ตำหนิอยู่เด้อ
มีตำหนิติปู่ มีตำ
ต้องเช็ดออกคักๆเด้อเช็ดออกคักๆเด้อลูกเด้อ
เช็ดออก
เช็ดออกคักๆทั้งทางมันบ่เห็นเลย
เจ้าค่ะปู่
เพราะว่ามันมีตำหนิอยู่ในเรื่องเช็ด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 แต่มันออกนะ
ครับปู่
มันค่อยจะได้เข้าใจไหม
จ้าทางคุณเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
มาทางนี้หรือ ทางนั้นหมดแล้วบ่
จ้า
นึกว่ายังไม่หมดเนาะ อันนี้โอ้ยลืมหมดเคยไปได้ ไปใช้เลยกินก็ไม่ชื่อบาทนึงก็ได้ โนโชปะพราดาเชตะวันเนาะรวมข้างถวายองค์ปู่1,500เนาะ ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของร้อยตำรวจปะโทถือว่าจับพอบ่เนาะยืม
นี่ได้กับปู่บ่จับดอกปู่
พ่อบอกคือจับพอบอก
บ่ครับ
มือตำรวจพ่อโอ้ ตำรวจโท ขีนรงค์นนลือชา นางบัวโชนนนลือชา ร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่และแม่ครูบริษัทโอ้ตำรวจใจดีนะลุงเนาะ
ครับปู่
ใครร่วมสร้างขึ้นกันแล้วอีพอว่าสั่ง เอากระเชื่อเนี่ยมือหนึ่งรู้ดอกว่าสั่งเอามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานก็ลูกเด้อกิจการงานเจริญก้าวหน้าให้เงินได้น้องและก็ให้ทองได้เข้ามานะลูกแตกมาเงาเงา อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขียเองมอทอธิดาพวกนี้คือเดี๋ยวมันก็เขียนกระดาษบักไงเอิ่มมันอยากกินย่อเขาเอิ่ม
ครับ
ผู้เดียวนะเอิ่มมันรู้เอิ่มไอ้พวกนี้แง่กันดูถูกไหมเอิ่มมันรู้ เนี่ยเขียนใช้ตัวเดียวก็ได้นะ มันรู้เอิ่มเพราะหนึ่งมันเอิ่มคือเดียว เอ๋พอเสียหาสังเกตเลยขอพอพอสั่งเอาพอสังเกตก็ได้กันเอิ่มนะ อ้าวให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาผ่านมาทางอีนางกองกอยหรือบอกเยอะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะพอรับให้เราเด้อ อันนี้ของ FC บอกเชื่อเมื่อเดิมนางนิตยาเผาทองรวมบุญมา1,000 บาทตื้อผ่าออกแล้ว นางจามจุรีปราบโจร เยี่ยม
ครับ
ปราบโจรไหมเยี่ยม
ปราบโจรติปู่
มันจะเอาไปไว้ตอน 6 ทุ่มครึ่งใช่เยี่ยม
จะมานอนรับปลาติปู่
นางจามจุรีปราบโจรป้า นางจะเอาไปใช่เด้อเยี่ยมเด้อ
ครับปู่
ขายคุ้มคางบุญกับองค์ปู่ชา935 บาท หายมือโขกมือราบมือโขกมือหมาเด้อยังจามกูเด้อย่ำดื่มมัน จังไรจังนึงย่ำกลางคืนกลางดึกเนี่ยไปหาปราบโจรช่วยเขาเด้อ เยี่ยมมือคือไปกินก้อยดึกอยู่บ่ได้เยี่ยม
ครับ จะบ่เบิดก่อนบ่ปู่
มันกินแต่หัวคำกันได้เยี่ยม
ครับปู่
เขาว่าก้อยดึกคือเนาะ
ครับ
เรากินแต่หัวค่ำก็ได้เขาขายคือถูกกว่า โลละ790 790น้ำมือแรงนะเยี่ยม
ครับปู่
790ไปชื่อเด้อ
ครับปู่
มือขนาดละ
ครับสาธุสาธุครับ
อันนี้ นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อนขอสาธุข้างบุญ เอารวบบุญมาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเงินไหลนองทองไหลมาสำหรับวันนี้พ่อ จะเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์อีนางกองกอยไม้ความดันยังพรุ่งนี้ค่อยจะตรวจนะวันนี้ตรวจยังไม่ได้วันนี้
จ้า
คุณหมอปู่ตาไม่ว่าง คุณหมอปู่ตาติดธุระด่วนเขาโทรมาเมื่อตะกี้เนี่ย เขาบอกว่าปู่ตาขณะนี้หมูกำลังออกลูกว่าฉันโอ้ โทษมากจังได้ หมูออกลูกก็ไม่อยากพูดอ่ะ ขณะนี้หมูมันพิการนะปู่นะออกมาปกติมันมีสี่ขาแต่ตอนนี้หมูออกมามีสองขาปู่ตาไปพิจารณาด่วนว่าช่างลืม
ครับปู
จังคือกระเทยพ่อไปหรือบ่ลืม
<laughs>
หมูออกลูกเหลือสองขามาลืมว่ามือคือกับมือสองลืม
หมูออกลูกเหลือสองขา
อู้จะมาแก่ห่างเนาะ ออกมาหูจักบ่ออกจากตัวก่อนเนี่ยหมู
จักตัวครับปู
19 ตัวพุ่นน่ะ
19ตัว
ออกมา19 ตัวมีสองขาเริ่ม ตายหรือบ่กูกว่า อันเนี้ยกูว่า ผู้จักบ่หมู19 ตัว
ครับ
มันเสียพิการเขาได้โทษด่วนอย่างคือได้ไปตรงนี้เรื่อง หมู19 ตัวแต่มือขาสองขานะเริ่มไม่มือสี่ขานะ
ครับ
มือสองแสดงว่าพิการเนาะ
ครับปู
มีสองขาบนกับล่างปู
หมูกะ พิการเนาะ มีสองขามาเริ่ม
บนกับล่าง
ครับ
ออก19มาเริ่มออก19มาเริ่มแต่ว่ามือสองขา แปลกเนาะอ่อนเนาะถามว่าเลขออกแปลกๆใช่ออกแปลกก็คือบนก็เป็นบนร่างก็เป็นร่างมัน
ครับปู
คือฟ้าไปแล้วนะเหมือนกัน
หมดแล้วครับ
หมดแล้วจ้าปู
น้ำบอกข้างมาเร็วหมูเขาทั้งหลายตัว ไปพิจารณาขามันก็มันบ่โป่งเด้อมันออกมามันมือของเท่านั้นแหละเนาะ เอาก็คือแล้วคือฟ้าไปก็
ครับปู ครับ
มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือคือแล้วก็รวยนะบอกคือ
ครับปู่
หมูมือของขาเด้อ
ครับสองขา
ออก19 กระเดินกระ
19
ส
เดิน
สาธุสาธุสาธุ
าธุ หมูมีสองขาออก19
290219อะ
219วะ 219
2902 1
ครับสวัสดีครับแอดยิมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ ครับกดติดตามเข้ามานะครับ ช่วงบ่ายๆครับหลังจากมาจากวัดปูเททองแล้วครับแม่ครู่กับพาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องครับที่ฝากผ่านมาทางช่องนะครับเนาะครับขึ้นถวายผู้ให้เพื่อได้รับโชครับหมานรับโชครับลาภนำกันครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่31ครับ มกราคมพ.ศ. 2567 แล้วครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับช่วง ปูตามาย่ำโค้งสุดท้ายอีกของวัดปูเททองนะครับเนาะของวัดปูเททองครับ ครับหรือว่าตัวเลขของปูนี่ครับปูบอกว่าครับ วันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ.
2567เนาะครับ67ครับตัวที่มันถูกต้องยิ้มว่าซั่นว่าคันอยากได้ครับไปเอาเด้อว่าซั่นว่า770ครับพี่น้อง770นะครับเด้อครับเฮาก็พิจารณาดีๆมันค่อยสิถูกต้องว่าซั่นปู่ว่าครับ770ครับเฮาก็พิจารณาเอาแล้วก็ตัวที่ ปู่ตาบอกแอดยิ้มโทรสั่งด่วนครับโทรซื้อฟ้าวซื้อโทรสั่งได้ยิ้มว่าซั่นว่า17นะครับเด้อ17ครับเฮาก็พิจารณาเอาครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล17ครับผม แล้วก็ปู่ตา ออกบอกค่ารถ บอกค่ารถให้ซอยพระอาจารย์ดวงดีนะครับเนาะอยู่ทางวัดบ้านผือครับเพิ่นอยากสร้างถนนว่าซั่นแตงโมครับพระอาจารย์เพิ่นอยากสร้างถนนให้ออกคนละ70บาท ออกซอยออกสร้างถนนซอยพระอาจารย์ดวงดีคนละ70บาท ครับ FC ก็อย่าลืมนะครับเด้อ770ปูเว้าแห่งอยู่ว่าน้ำปูรี่ปูแห่งว่าเลขหาบอยู่มันอาจจะเป็น707จังซี่ก็ได้ ครับ
ค่ะอันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะบ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันค่ะ
ครับบ่แน่บ่แน่บ่นอนครับ ครับผม ครับ
พินิจพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่เบิ่งค่ะ
ครับแล้วก็แม่การเพชรนะครับแม่การเพชรก็ได้แต่งขึ้นขันขึ้นคารวะปูครับ
ค่ะ
ปูให้ คุณแม่การเพชรคุณยายการเพชรก็คือ 17ครับคำว่า17กับ107คือเก่าแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับปูเว้าอยู่ตลอดนะครับเด้อ107นี่ก็ได้ครับเฮาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นํ ครับผมและผู้ให้คุณกุลวรา ครับคันว่าได้งวดนี้ว่าซั่นว่าสิว่ามาเต้นอาหารให้ปูนี่ว่าซั่นว่าครับย่านคุณพ่อจมว่าซั่นว่าครับปูเลยให้คุณกันวรา19ครับผมแล้วก็น้องกันเหย้าครับน้องกันเหย้าหรือว่า น้องกันเหย้าหรือว่าขาเหย้าล่ะครับ แต่งขันขึ้นคารวะปูปูเลยบอกให้น้องกันเหย้า เอารถไปล้าง ครับทะเบียน8670นะครับเด้อให้ไปล้างทั้งท้ายออกว่าซั่นว่าบ่ล้างพอบ่ขี่แล้วว่าซั่นว่า
ค่ะเดี๋ยวแตงโมย่างไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะเผื่อมีตัวเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าล่าง
ครับ ครับ
อันนั้นค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
ครับ นี่ครับทะเบียนรถกันนะน้องกันเหย้านะครับเด้อ8670ครับ8670ครับเอาไปล่างทั้งท้ายออกได้ยิ้มเด้อว่าซั่นว่าเอาไปล่าง70กันระวังครับ70ครับหาพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลครับทั้งช่องบอได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดนะครับเด้อเป็นแค่แนวทางหรือว่าเบิ่งเป็นการบันเทิงเพื่อการบันเทิงเนาะครับเนาะครับขอขอบบุญขอบคุณ FC ทั้ง บ่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook หรือว่าทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งคลิปเรียวนะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับบ่ว่าจะเป็นทั้งช่องยิ้มช่องแตงโมแล้วก็ช่องแอดไอครับก็ขอ FC สายบุญทุกท่านมื้อวันที่1กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567ครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่าน โชคโชคมันๆลำลำเรื่อยๆด้วย70 17 19แล้วก็90ครับผมโชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ค่ะ
บัวว่าสันว่าแล่นไปเบิ่งแล้วว่าบัวว่าสันว่าครับ
ค่ะ
ครับให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้คนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกลับขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ